หลวงตาคนที่จะบรรลุธรรมประกอบด้วย3ประการ สถานที่บุคคลและก็เวลา
สถานที่บุคคลและเวลา
ไม่ได้มีบังเอิญ ใช้คำว่าไม่มีบังเอิญในโลกเหมือนพวกเรามาเจอกันเนี่ยไม่มีบังเอิญ
ครับ
มึงเชื่อไหม
หลวงตาขอโอกาสถ่ายทอดหน่อยนะครับ
ได้
อ่าได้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 
แหมมึงเอากูทุกช็อตเลยนะ
สวัสดีอาจารย์
สวัสดีจ้าติดตามอยู่เหรอ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผม
เห็นไหม เพราะฉะนั้น
สถานที่บุคคลและเวลา
การที่จะเข้ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ตัดสินใจบวชขนาดนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานมาทุกขณะ กูเนี่ยปี42เริ่มจากพ.ศ. 2542
โอ้12
เริ่มหันเข้ามาสู่ทางธรรม แบบสุดโต่ง
แสดงว่าทางโลกหลวงพ่อก็สุดไปแล้ว
อดีตเคยแรง
อดีตเคยแรง แล้วก็มาเริ่มอิ่มหรือเปล่าครับอิ่มตัวหรือว่าไงครับ
ไม่อิ่ม
โอ้
ไม่มีอิ่มคำว่าอิ่มไม่มี
แล้ว มันก็ต้องมีความอยากเวลาตอนเป็นพระเหลืองอยาก
มี โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลย นะ
ขึ้นเลย
โอ้โห ไม่มีเวลาเลยยุบหนอพองหนอมันไม่เคยยุบมีแต่พอง
โอ้โห ผมก็พองเหมือนกัน
อ่า
อะ จำไว้
ครับครับ
อะ
ใช่ ใช่ใช่
สำหรับกูนะ
ครับใช่ผมก็เป็นครับ
ทุกคนเป็นอย่างนั้น
ใช่
ไม่ว่าหญิงว่าชาย ไม่แตกต่างกันโอ้เพิ่งมารู้ว่ากิเลสตัวเดียวกันอารมณ์ตัวเดียวกัน
โคตรยากเลยครับตัวนี้
ยากที่สุดงั้นตัวนี้เป็นสาเหตุของการเกิดด้วย
ตัวอื่นนี่ผมชนะ ใช่
นะ
ผมเลยตัดสินใจว่าผมขอยอมมาเกิดเพราะตัวนี้ดีกว่า <laughs> ยังไม่พร้อมไป
นั่นมันคือความยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเนอะ
ยังไม่เข้าใจ กูก็เหมือนกันเมื่อก่อน
โอ้โห
นะ ฮะ จริงสวรรค์ชั้น7ไม่มีเน็ตกูก็ไม่ไป นะ
ถอยชั้นเจ็ดได้มีเน็ตกูก็ไม่ไป ครับ
คือความหลวงตานี่เป็นคนที่มีอีโก้มาก
ครับ
มึงรู้ไหมกูเป็นโยมเนี่ยกูอีโก้มาก
โอ้ครับ
อัตตามาก ในโลกนี้คนที่จะยอมให้กูก้มหัวได้มี2คน ช่างตัดผมกับเมีย
ครับ
โอ้โห
ครับ
จริง นะ
ผมกับเมีย
นอกนั้นไม่มีทาง
ครับครับ
นะ กูเนี่ยนะ พูดง่ายๆนะ
ครับ
ไม่เคยกลัวใคร นะ นอกจากเมียกับ
แล้วตอนนี้เมียหลวงตาก็
บวชชีแล้ว
บวชชีแล้ว
นะพวกที่ยังไม่บวชชีมันก็มีผัวใหม่หมด
โอ้แสดงว่าเมียหลวงตาก็เยอะใช่ไหมครับตอนเป็นฆราวาส
กูเป็นคนสะสมเมีย
โอ้
เออเดอะบอล
ไอดอลเลย
ใช่ใช่ใช่สะสม นะ สะสมจำนวนมากด้วย
จำนวนมาก
ใช่แค่เมียบนดินกูก็ก้าวแล้วเมียใต้ดินอีกเพียบ
โอ้
นะ กูเนี่ย
เอา
นะ ครับ พูดง่ายๆว่าชีวิตกูเนี่ยจนกูคิดว่ากูเป็นโรคชนิดหนึ่ง นะ กูว่าผู้ชายเนี่ยสู้กูไม่ได้เรื่องนี้ นะกูเนี่ยเหมือนกับอะไรล่ะกดสวิตช์ได้ทุกเมื่อเลย
ปึ๊ดเลยครับติดเลย
โอ้โห
โอ้โห
นะ สุดๆเลยยิ่งอายุมากไม่ใช่ว่าจะน้อยลงยิ่งทวีคูณเหมือนกับ ออกกำลังมาก เข้าใจไหม
ครับ
จนวันหนึ่งเห็นโทษ
ครับ
ของตัวเราเอง
ครับ
มันไม่จบไม่สิ้นและเด็กมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยผู้หญิงอะเนาะมันก็เลย ยิ่งสมัยปัจจุบันนี้ถ้ากูอยู่เนี่ยกูคงเป็นทาสมากกว่านี้เยอะ
โอ้โห
จริงไหมเพราะว่ามันเป็นโลกแห่งโซเชียล
จริงครับจริง ใช่ใช่ไวมาก
ใช่และกูก็เป็นคนที่ มีความดึงดูดต่อตัวเมียเยอะ
โอ้โหครับ
นะเพราะกูมีตังค์
ใช่เลย โอ้โห
เข้าใจไหม
ครับ
หลอก
พูดถูก
กูไม่กลัว
ลองตัว แพ้ลง
นะ3-4 พันนี่มันนีบไป 3-4 หมื่นเลย เข้าใจไหม
ใช่ โอเค
ประมาณนั้น
จริงจริงครับจริง
กูเข้าถึงได้ง่าย
หลวงตาพูดเห็นภาพเลยครับ
ง่ายแน่นอนหลวงตา โคตรตรงเลย
ใช่เพราะทีนี้ถ้าเราเห็นโทษแล้ว เริ่มเห็นโทษบังเอิญเรามีครูบาอาจารย์เป็นหลัก นี่คือตัวหลักที่เรายึด คือหลวงปู่ศรีมหาวิโร
ครับ
นะและหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย เราระลึกถึงคุณ ระลึกถึงท่านโอ้ท่านทำไมออกได้นะอย่างพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเห็นไหม พ่อแม่คัดสาวงามมาตั้ง 30,000 นาง พระองค์เป็นลูกกษัตริย์ โอ้ทำไมท่านออกได้แล้วกูไหนว่าเก่งนักหนาอย่างเงี้ยนะ ก็เลยตัดสินใจเมื่อปี57นี่เองนะ
57
ที่เข้าบวชเมื่อก่อนเป็นโยมก็ไปแบบ
อ๋อหลวงพ่อบวชปี57เหรอครับ
ปี57
57
10 ปี
10 ปี
11 ปีเนี่ย
บารมีเก่าเยอะมาก
นะ
บารมีเดิมที่สะสมมา
ใช่
ผมนึกว่าหลวงพ่อบวชนานแล้วเนี่ย
ไม่
ปี 57
กู ท่าดีเฉยๆหัวล้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ที่จริงกูเพิ่งบวช
7
นะ
57นี่ผมเป็นอาจารย์ขุนกวี57ยัง
ที่จริงกูตั้งแต่ปี42
อ๋อ
แต่ก็เป็นโยมโกนหัวเป็นพระขาว
อ๋อก็ศึกศึกศึกแล้วก็บวชอยู่
บวชศึกๆนะ
อ๋อ
บวชไม่เกิน3 เดือนกูก็ระเบิดแล้ว
โอ้ดังเลยของเก่า
ไม่ใช่
ระเบิดไอ้
ระเบิดลัง
อ๋อ
เขื่อนแตก
อ๋อ รู้แล้ว
ถ้าขืนอยู่ต่อไปคือหลวงตามีตัวหนึ่งคือจะไม่ยอมทำผิดในตัวนี้หลวงตาไม่
โอ้
ครับ
เป็นคนที่ไม่โกหกตัวเอง
ใช่ผมไม่งั้นเดี๋ยวระเบิดแน่นอนผมก็อั้นเหมือนกัน
ครับ
ใช่กูจะไม่ยอมทำผิดในสมมุติกูเด็ดขาด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหม มีตัวหนึ่งคือฮิริโอตปะความละอายแก่ใจกูมี
ครับ
และกูเป็นคนที่มีระเบียบกับตัวเองมาก
ถ้าจะระเบิดแล้วสึกก่อนเลย
ใช่ผู้หญิงเนี่ยเหมือนกูแปลว่าไม่ได้แตะกูง่ายๆนะ รอเลือกได้
ครับ
นะจริง เลือกได้ นะ กูเนี่ยเลือกได้เลย
อือหือ
นะ คือไม่ได้แจกง่ายๆ และเราเนี่ยเป็นคนที่ มี ฟังก์ชันเรื่องพวกนี้เยอะมาก เข้าใจไหม
ครับ
เป็นตำนานจริงๆมีคนอยาก เข้าใกล้อยากทบอะไรอยากลอง
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นจริงๆในชีวิต
ปี 57
พอเข้ามาปี57เนี่ยหลวงตาเลยนำเอา เมื่อก่อนฝึกพุทโธเนาะ
ครับ
หลวงตาเพิ่งนำอานาปานสติมาฝึกปี57นะ
โอ้ ไปแล้ว
หลวงตาขอขึ้นไปอยู่เขา3 ปีคนเดียว
อืม
ตอนนั้นคิดว่า เอาภายใน3 ปีเนี้ย ได้เสียกัน อย่างเงี้ย ยังไงก็ให้มันรู้เรื่องกัน ถ้า3 ปีเนี่ยไม่รู้เรื่องก็สึกไม่ต้องจะไม่เข้ามาอีกเลย
โอ้โห
จะไปสุดทางนั้นเลย
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ บังเอิญขึ้นไปฝึกแค่ไม่ถึงครึ่งปี ไม่ถึงครึ่งปี
ครับ
อ่ะ
ยักษ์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 เอาให้หลวงตา
อาจารย์ก็เลย ได้หามลงจากเขาเลยกูอะ
หามเลยเหรอครับ
หามเลย อ่ะ น้ำหนักกู87เหลืออยู่42 โล
โอ้โห
กูอดข้าว ต้องหามลงเลย กูเอาขนาดนั้นนะ
กินฉันมื้อเดียว
3-4 วันฉันหนหนึ่ง
โอ้ นั่งสมาธิ
เอาขนาดนั้นเลย
อัดเลย
อัดอย่างเดียวเลยอัดตัวเอง จนตายอ่ะ ตายจนอาจารย์เนี่ยเอาตำรวจมาเอาพนักงานมาชันสูตรศพกู
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยกู แล้ววันที่กูฟื้นขึ้นมาอีกวันที่19 กุมภาพันธ์
ครับ
กูฟื้นขึ้นมา ขยับตัวออกมา มึงเชื่อไหมว่า สิ่งพวกนี้หายไปหมด
โอ้
กูเอาชนะได้แล้ว
โอ้ ไอความอยากความอะไร
ไม่มีอีกเลยเท่าปัจจุบันเนี้ย
ไม่มีเลย โอ้โห
ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ย คิดว่ากูอยู่ในภาคกสาวะได้สบายเลยอยู่จนวันตายได้เลยเดี๋ยว
เป็นสุขเลยปิติสุข
ก็ประมาณนั้น นะแต่กูก็กลับเข้าไปอยู่ป่าอีก5 ปีนะ
โอ้โห
กลับเข้าไปอยู่ในป่าเพื่อจะเรียนรู้ตัวเนี้ย
เรียนรู้ธรรมชาติเรียนรู้ตัวเราเอง
เรียนรู้ตัวเราเองอีก 5ปีเพื่อจะตรวจสอบตัวเองทุกกระเบียดนิ้วว่ามันฟื้นไหมมันกำเริบอีกไหมประมาณนี้
เรียนรู้ตัวเราเอง ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
จนวันปีปลายปีที่5มั้ง มีคนมาถ่ายกูอย่างเงี้ยแหละ แล้วเขาก็ไปลง YouTube
ครับ
นะกูไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
ทีนี้ก็เริ่มมีคนสนใจ
โอ้ติดตาม
เขาก็เลยมาถ่ายเรื่อยๆถ่ายไปถ่ายมาก็เลยเกิดพระสิ้นคิดเกิดขึ้น
ครับ
โอ
ในเห็นไห้ม
ตรงๆไม่ต้องแปล
แล้วกูก็นั่งคุยอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ว่ากูแต่งตัวไม่เรียบร้อย
อืม
พูดไม่เพราะ
ครับ
กูว่าการพูดแบบกูเนี่ยกูว่าพูดหยาบแบบกูเขาว่าพูดหยาบกูว่าดีกว่าพูดตอแหลนะ
ครับ
จริง
จริงครับ
จริงไหม
จริงครับ
จริงครับ ชัดเจนครับ
กูว่า คำที่พูดทำลายคนอื่นโกหกพกลมปิ้นป้อนอ่ะนั่นคือคำหยาบช้าสำหรับกูนะแต่คำแบบกูเนี่ยกูว่าเป็นความคุ้นเคยเป็นกันเองมากกว่า
ใช่
ครับ
นะ
จริง ใช่
นะ
เข้าใจและเข้าถึง
ประมาณนั้น ด้วยนิสัยมั้งด้วยนิสัยเราก็เลยพูดเรื่องธรรมะเราเลยทำไมหลวงตาถึงเล่าแต่เรื่องของตัวเองรู้ไหม
ก็หลวงตารู้เรื่องตัวเองดีที่สุด
ใช่กูไม่ได้รู้กูไม่ได้เสือกรู้เรื่องของคนอื่นไง
ใช่คนอื่นไม่อยากรู้เรื่องของชาวบ้านเขา
ครับ
กูก็เลยเล่าแต่เรื่องที่กูทำมาเป็นมา
คิดแบบนี้
ครับ
เข้าใจไหม
เราต้องรู้เรื่องตัวเราดีที่สุดแล้วล่ะเราถึงเรื่องตัวเองให้คนอื่นเขารู้
ใช่ แล้วหลวงตาก็เล่าให้ฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้รุ่นหลัง
ครับ
รู้ไหมว่ากูเนี่ย ตัวอย่าว่าแต่ตัวตึงแล้วกูเป๊ะเลย
คือตำราที่ดีที่สุด
อะ ใช่
ตำราที่สุดไม่ต้องไปอ่านหนังสือ
แต่กูเจ๋งพอ
เจ๋ง
ครับ
สุดเรียกสุดครับสุดทั้งทางโลกทางธรรม
กูเจ๋งพอที่กูจะทำภาวนากูก็เอาแบบเอาตายเขาว่าเลย
ครับ
กูถึงบอกกูไม่เป็นรองใครเลย
11 ปีไวมากครับ11 ปีรวดเร็ว
ทีนี้เมื่อปีที่ปลายปีที่6มั้งกูเขานิมนต์กูขึ้นมาเขาลุงเนี้ย นะ กูก็เลยมาอยู่นี่5 ปีแล้ว มาสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา
ครับ
นะเห็นไหม กูก็เลยว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อคน นะ กูก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายคนที่จะปฏิบัติธรรม ที่นี่ก็เลยไม่มีพิธีกรรมไม่มีพระป่าไม่มีกฐินไม่มีตู้บริจาคนะ โดยเฉพาะกูเนี่ย นะเป็นคนที่ ยิ่งพอสมควร
มีพระป่ากฐินสร้างได้ขนาดนี้ก็บารมีล้วนๆเลยครับ
เราให้มันเกิดเองดีกว่า
ใช่ศรัทธา
ใครอยากทำก็ทำนะ เพราะฉะนั้นมันบริสุทธิ์ดี
ใช่
ไม่ต้องเอาซองไปจี้กันไม่ต้องอันนั้นไงอันนั้นกูบอกว่าเหมือนกับปล้นเลยแหละ บางทีเขาใส่ด้วยความรำคาญก็มีไม่ได้เต็มใจมันไม่บริสุทธิ์
ครับ
หลวงตาก็เลยว่ามึงอยากทำทำไม่อยากทำไม่ต้องทำกูอยู่ยังไงก็ได้
ครับ
จริงไหม
ใช่
นี่ เพราะงั้นก็เลยเกิดเป็นกระแสหาว่ากูนี่เป็นปฏิวัติอะไรเนี่ยไม่ใช่ กูยุติธรรมกับคนอื่นยุติธรรมกับตัวเองเสมอ
ครับ
นะ หลวงตาไม่เคยไป วุ่นวายกับใครเลย ส่วนมากก็จะอยู่ตรงเนี้ย นะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆคำว่าสัจธรรมมันไม่ได้อยู่ตรง ไหนอยู่ที่เราปฏิบัติเห็นจริงเท่านั้นสัจจะแปลว่า ความจริงแปลว่าอันเดียว นะ เพราะฉะนั้นใครจะนับถือไก่ก็ไปกูก็ไม่ว่า
ครับใช่ใช่
จริงไหมมึงจะจูงไก่มากราบมึงจะจูงอะไรมาอันนั้นเป็นสิทธิของคนที่จะนับถือ
ใช่
แต่สำหรับหลวงตาเนี่ยหลวงตาพูดถึงความเป็นจริง นะ เพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำใครดีดีทำดีดีไม่ต้องได้ดีหรอกทำดีๆเลยทำชั่วๆเลย
ครับ
ประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างหลวงตาดำเนินมาประมาณเนี้ย นะ จนเกิด บ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา แบบมากมาย
มันเป็นชื่อตำบลเหรอครับบ่อน้ำพระอินทร์
ไม่ มันมีบ่ออยู่บ่อหนึ่งเมื่อก่อนมันเป็นน้ำผุด
ครับ
อ๋อ
แล้วคนชื่ออินมาบวช
อ๋อ
อ๋อครับ
แกก็เลยไปก่ออิฐใส่น้ำผุดนั้นเขาก็เลยเรียกบ่อน้ำพระอินทร์ทำนะ
อ๋อ
กู แต่ความจริงไม่รู้เป็นยังไงกูคิดว่าอย่างนั้นแหละนะ <laughs> พระอินทร์บนฟ้ามันคงไม่มาทำบ่อน้ำหรอก
ผมก็บอก พระอินทร์บนฟ้า
<laughs> มันจริงไหม
ใช่
เขาจะมาทำหาอะไรจริงไหมนะมีแต่คนนี่แหละทำเนาะแล้วก็ไปตั้งชื่อเอา
อ๋อมันบอกน้ำพระอินทร์
จริงไหม เขาก็เลยตั้งมาตั้งแต่นานแล้วล่ะ เป็น 40-50 ปีแล้วล่ะ ใช่ไหมเมื่อก่อนก็คง ไม่มีใครเข้ามาอยู่หรอกนะ เพราะว่า มันห่างจากหมู่บ้านจากช่องเม็กนี่ประมาณ99 กิโล10 กิโล
ไม่ไกลเท่าไหร่เดินทาง9 กิโล
โอ้มึงไปเดินไปบิณฑบาตมันก็ ยุ่งยากนะเว้ยเมื่อก่อนเนี่ย มันไม่ได้สะดวกสบายนะ
โอ้เมื่อก่อนเป็นป่าเดินป่า
โอ้โหกูอยู่กับต้อมมุงย่า
อืม
เข้าใจไหม นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาขอให้กำลังใจทุกๆคนเนาะ
ครับ
ไม่ว่าท่านจะเชื่ออะไรก็ตาม เนาะ เราต้องเคารพต้องยุติธรรมกับตัวเองกับคนอื่นนะ มันไม่ได้ผิดได้ถูกหรอกเนาะ มันอยู่ที่ความพอใจและความเชื่อมันอยู่กับโลกนี้ไม่มีใครผิดใครถูกมีแต่ผู้รู้กับผู้หลง
ครับ
ผู้รู้ผู้หลง
นะ บางทีก็หลงว่ารู้ แต่ผู้เป็นบัณฑิตจะรู้ว่าหลง
อืม
<laughs> ต่างกันนะหลงว่าคิดกับคิดว่ารู้นะ <laughs> ก็รู้ว่าคิดเนาะเพราะฉะนั้นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ส่งผลอะไรกับคนอื่นเลยส่งผลกับตัวเราเองนั่นเรียกว่ากรรม เนาะ มันไม่มีอะไรหรอก โลกหนึ่งภพหนึ่งก็เหมือนสนามเด็กเล่นที่เราลงมาเดินเล่นดูก็ผ่านไปนะไม่มีอะไรมากเนาะ นะ แค่ละครฉากหนึ่งเนาะ แต่ผลมหาศาลนะ ถ้าแสดงบทบาทไม่ดี <laughs>
จริงจริง
จริงไหม เพราะฉะนั้นตามสบายจริงไหมยักษ์
จริงครับ
ผมมึงกินอย่างเดียวเลยนะมึงคัดค้านกูไม่มีฝ่ายค้านเลยนะเนี่ย นะเพราะว่าสสก็กลายเป็นงูเห่าไปหมดแล้ว
สสกลายเป็นงูเห่าหมด
อยู่ดีๆแหมเสียสถาบันงูเห่าเขาหมด แล้วเขาบอกว่างูเห่าเนี่ยมันเป็นอะไรนิทานชาวนากับงูเห่า
ครับ
นี่มันผิดนะ ไปโทษงูเห่าได้งูเห่านี่กตัญญูมากเลยนะ
ครับ
เห็นไหมนิทานชาวนากับงูเห่าเคยฟังไหม มีชาวนาคนหนึ่งไปเจองูเห่าเห็นไหม งูเห่าที่บาดเจ็บชาวนาสงสารก็เลยเอามาเลี้ยงมารักษาจนหาย วันหนึ่งงูเห่าตัวนั้นไปกัดเมียชาวนาตาย ตั้งแต่วันนั้นมาชาวนาก็ได้อยู่กับน้องเมียอย่างมีความสุขเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าขนาดงูเห่าก็ยังมีความกตัญญูรู้ไหม
งูเห่าก็ยังกันอยู่
เข้าใจไหม นี่
นี่เรื่องใหม่ที่ผมได้ฟังมาเนี่ย
<laughs>
เรื่องใหม่ที่ผมได้ฟังมา
มา นี่คือนิทานอย่าไปเสียสถาบันงูเห่าเขานะเว้ย
ครับ
<laughs> กี่นาทีแล้วไอ้น็อตพอแล้วมั้ง
14ครับคุณอา
เอาแล้วพอแล้ว
ครับผม
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เอา
โอเคตัดเลยก็ได้